LINE Meeting ประชุมออนไลน์ด้วยมือถือได้ทุกที่ทำง่ายๆ แตะที่แอป ไลน์ จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ให้เราแตะที่แชท ให้เราแตะไอคอนที่เป็นสัญลักษณ์ประชุม ตรงนี้เราสามารถเชิญให้เพื่อนเข้ามาประชุม หรือเราจะคัดลอกลิงก์ก็ได้นะครับ แตะเริ่มประชุมเพื่อเปิดห้องประชุม ให้เราแตะเข้าร่วม ระบบจะขึ้นชื่อและรูปโปรไฟล์จะถูกแสดง แตะตกลง แล้วเราก็สามารถสร้างห้องประชุมออนไลน์ได้สำเร็จนะครับ หรือถ้าเราอยากจะเพิ่มเพื่อนเข้ามาประชุมออนไลน์ ให้เราแตะตรงนี้นะครับ หรือถ้าเราอยากแชร์หน้าจอมือถือเพื่อนำเสนองาน ให้แตะไอคอนแชร์หน้าจอตรงนี้นะครับ แล้วแตะหน้าจอของคุณ แค่นี้เราก็สามารถประชุมออนไลน์ด้วยมือถือง่ายๆ กดติดตามแจ้งเตือนหัวใจเป็นแชร์ครับแม่ๆครับ